สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆ FC ทุกท่านนะครับ ชาวร้อยเรื่องพุทธคุณนะพบกับผมเหมือนเดิมภูผาเพชรทองขนองฤทธิ์นะครับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะ เวลาเราปล่อยคลิปวิดีโอไปเขาจะได้มีการแจ้งเตือนนะเมื่อวานเนี้ย คือผมปล่อยคลิปวิดีโอเกี่ยวกับเรื่องฝากตัวเป็นศิษย์นะครับนะของหลวงพ่อกวยชุตินทโลที่สามารถทำเองได้ที่บ้านนะครับแล้วเราก็ทำพิธีนะกลางแจ้งเลยเมื่อวานนี้นะจุดธูปบอกกล่าวหลวงพ่อนะครับนะเป็นที่เรียบร้อยนะแต่เราก็ไม่ได้ตะกรุดธูปหรือไม่ได้อะไรนะครับไม่ได้รับตะกรุดธูปนะครับแต่เราเจอเรื่องอิทธิปาฏิหาริย์ที่เหนือความคาดหมายของพวกเราทั้งหมดนะครับอันเนี้ยคือผมบอกกันนะว่าคลิปนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะจะเชื่อก็ได้ไม่เชื่อก็ได้มันอาจจะเป็นเรื่องที่พวกเราจินตนาการไปเองนะครับทีมงานของเราจินตนาการไปเองเฮ้ยเห็นเป็นรูปนั้นรูปนี้นะครับวันนี้เราก็เลยตัดภาพมาให้ดูแล้วกันนะว่าเราเจอเรื่องอะไรบ้างนะเมื่อวานนี้นะครับอย่างแรกก่อนเลย สิ่งแรกเลยนะที่เราเจอเมื่อวานนี้ก็คือ1นะครับนะเมื่อวานนี้คือตอนเราทำอ่ะลมมันพัดแรงมากมันพัดอย่างแรงเลยนะแรงจนแบบว่าเฮ้ยเราจุดเทียนไม่ได้เลยอ่ะนะพอเราจุดเป็นดับจุดเป็นดับจุดเป็นดับนะทีนี้คุณพันตากล้องนะครับนะเขาก็เลยอธิษฐานในใจนะบอกหลวงพ่อนะหลวงพ่อขอเวลาสัก5นาทีนะหลวงพ่อนะจะถ่ายทำคลิปวิดีโอนะฝากตัวเป็นศิษย์หลวงพ่อขอให้มันผ่านพ้นไปได้ด้วยดีและขออย่าให้มันมีลม เชื่อไหมว่าเวลาถ่ายทำตอนถ่ายไปตอนนั้นอ่ะมันไม่ก็ตอนจุดตอนอะไรก็ไม่มีลมนะก็นิ่งอยู่พักหนึ่งแต่มันน่าแปลกตรงที่ว่าพอรวบรวมคลิปวิดีโอตัดนู่นนี่นั่นอะไรเสร็จเป็นที่เรียบร้อยคลิปวิดีโอนี้มีความยาวเป็นเวลา5นาทีพอดีเป๊ะเลยความยาวของคลิปวิดีโอนะคือ5นาทีพอดีแบบเป๊ะๆเลยนะครับและครั้งนี้เราได้โชคลาภด้วยนะครับไม่น่าเชื่อนะลองดูแล้วกันนะครับนะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะเดี๋ยวผมจะให้ดูภาพที่1ก่อนเลย นะครับภาพที่1นะที่พวกเราคิดว่า น่าจะเป็นอะไรแปลกๆนะแต่พวกเราตีไม่ถูกแต่เป็นลักษณะเหมือนหน้าอะไรสักอย่างหนึ่งที่เหมือนกำลังพ่นอะไรออกมาจากปากนะครับเดี๋ยวผมจะเอาภาพให้ดูแล้วกันนะเดี๋ยวผมจะขึ้นภาพให้ดูเป็นภาพแรกนะครับนะเป็นภาพแรกนะแล้วเดี๋ยวผมจะขึ้นภาพเต็มก่อนเนาะแล้วก็เดี๋ยวจะเป็นภาพที่วงเอาไว้ให้ดูนะครับนะเดี๋ยวผมจะค้างเอาไว้นะอันนี้คือภาพที่1นะให้ทุกคน ช่วยกันดูแล้วก็ลองบอกมาแล้วกันนะว่าภาพที่1ทุกคนเห็นเป็นอะไรนะหรือว่าเป็นเพียงแค่ควันธูปธรรมดาทั่วไปนะก็แล้วแต่คนจะเชื่อแล้วกันแต่ถ้าเกิดว่าคนมองเห็นเป็นรูปอะไรนะก็ ช่วยกันพิจารณานะครับแล้วบอกมาใต้คอมเมนต์เลยนะภาพที่1นะเดี๋ยวผมจะค้างไว้ให้สักแป๊บหนึ่งนะครับนะเผื่อจะได้เป็นการตัดสินใจนะเผื่อใครดูอยู่ก็แคปไปนะแคปไปได้นะแคปไปลองพิจารณาดูนะว่าน่าจะเป็นหน้าอะไรนะครับนะภาพที่1นะจะเป็นเหมือนลักษณะหน้ากลมๆนะแล้วก็เหมือนมีอะไรพ่นออกมานะแล้วก็ขยับมาอีกนิดนึงนะจะเป็นหน้าที่2ที่อยู่ใกล้กันจะเป็นเหมือนลักษณะหน้าขาวๆนะเป็นเหมือนคล้ายๆหน้ากากหน้าขาวๆนะเดี๋ยวผมขึ้นภาพให้ดูแล้วกันนะเป็นเหมือนลักษณะนะหน้ากากนะครับนะขาวๆนะอยู่ใกล้ๆกับหน้าแรกเลยนะอยู่ใกล้ๆกับหน้าแรกเลยนะ ภาพบางส่วนเนี่ยนะภาพบางส่วนในที่ผมถ่ายติดมาเนี่ยผมก็ได้ไปลงหน้า Facebook ส่วนตัวผมด้วยนะครับนะลองดูแล้วกันนะลองดูนะครับนะลองดูด้วยนะครับลองดูและพิจารณาดูนะว่าเป็นอะไรนะหน้าที่2นะอันนี้หน้าที่2นะครับหน้าที่2นะที่เราได้เห็นนะครับนะหน้าที่2ใคร คิดเห็นยังไงนะครับนะก็ลองแสดงความคิดเห็นมาอันนี้เป็นหน้าที่2นะแล้วก็จะมีต่อมานะครับนะต่อมาอันนี้จะเป็นมุมข้างเลยนะครับนะมุมด้านข้างตอนแรกผมก็ไม่ได้คิดอะไรนะแต่ว่าพอมานั่งซูมดูแล้วเขาบอกเฮ้ยลองดูสิเหมือนคล้ายๆหน้าใครสักคนหนึ่งนะครับเนี่ยอยู่ตรงเนี้ยนะบางคนบอกเห็นถึง2หน้าเลยนะครับนะบางคนบอกเห็นถึง2หน้าเลยนะครับนะอยู่ตรงเนี้ยนะลักษณะเหมือนมันจะมีอยู่ภาพหนึ่งนะไม่รู้หายไปไหนภาพนั้นนะชัดมากเป็นเหมือนหน้าคนแล้วเป็นแบบผมแบบมีผมมีอะไรแบบชัดมากเลยนะเอามานะผมหาไม่เจอไม่รู้หายไปไหนนะครับเอามาดูภาพนี้ก่อนแล้วกันนะอันนี้เป็นภาพที่3นะที่อยู่มุมด้านข้างนะครับนะเดี๋ยวผมจะวงไว้ให้ดูนะลองจินตนาการดูหรือว่าลองพินิจพิจารณาดูนะว่า เป็นหน้าอะไรนะครับนะเป็นลักษณะอย่างเงี้ยนะเราตีความหมายว่ายังไงนะครับอะไรยังไงดีนะก็ช่วยกันพิจารณาแล้วกันนะครับอันนี้เป็นหน้าที่3นะครับแล้วก็หน้าที่4อันเนี้ยจะเกิดขึ้นเนี่ยอันนี้ผมถ่ายลง Facebook ส่วนตัวเลยนะหลายๆคนก็บอกว่าเห็นเป็นเหมือนหน้าหลวงพ่อเลยนะครับนะที่กำแพงนะครับนะข้างหลังหลวงพ่อนะตรงโซนกำแพงนะข้างหลังหลวงพ่อนะเดี๋ยวผมจะวงไว้ให้นะตรงโซนกำแพงนะด้านหลังหลวงพ่อตรงเนี้ยเป็นหน้าใหญ่เท่ากับกำแพงเลยนะบางคนบอกว่าเห็นเป็นหน้าหลวงพ่อบางคนบอกว่าเห็นเป็นเหมือนคล้ายๆสรีระสังขารของหลวงพ่อที่อยู่ในโรงเลยนะครับประมาณนั้นนะอันนี้คือผมไปเอารูปเนี้ยถ่ายลงหน้า Facebook นะครับส่วนตัวนะครับเนี่ยหน้าต่อมานะอันนี้นี่เลยนะหน้าต่อมาข้างกำแพงนะครับเนี่ยนะหน้าต่อมาข้างกำแพงลองช่วยกันดูและพิจารณาดูนะว่าทุกคนเห็นเป็นยังไงนะครับก็ไล่ตามลำดับหน้ามาเลยแล้วกันเนาะประมาณนี้มาก็จะไป1 2 3 4อันนี้ภาพที่4และภาพสุดท้ายนะโอ้โหอันนี้แบบว่าทำให้คนแบบว่าคือชัดมากอ่ะอันนี้ต้องใช้คำว่าชัดมากเลยนะมาเนี่ยมาเนะชัดแบบสุดๆจริงๆอ่ะคืออันนี้เป็นโชคลาภแล้วกันนะใครดูมาถึงตรงเนี้ยจะได้โชคไปพร้อมๆกันแล้วกันนะไม่รู้ว่าเป็นโชคลาภหรือเป็นความบังเอิญหรือว่าเป็นอะไรก็แล้วแต่นะอันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะเดี๋ยวผมจะขึ้นภาพนี้ให้ดูนะครับก็ลองจินตนาการดูแล้วกันนะแต่ว่าที่ผมถ่ายลง Facebook มี2รูปนะก็คือรูปกำแพงกับรูปนี้นะครับนะลองดูนะว่าทุกคนเห็นเป็นเลขเดียวกับผมหรือเปล่านะใครเห็นเป็นเลขอะไรดูมาถึงจุดนี้นะใครเห็นเป็นเลขอะไรนะลองพิมพ์มาใต้คอมเมนต์เลยนะว่าจะเป็นเลขเดียวกันหรือเปล่าเผื่อไม่แน่นะหลวงพ่ออาจจะมาให้โชคให้ลาภเนาะ เราจะได้มีโชคมีลาภไปพร้อมๆกันนะครับอันนี้คือภาพสุดท้าย นะที่เราเจอเรื่องนะราวทั้งหมดนะครับนะตอนที่เราถ่ายคลิปวิดีโอนะเกี่ยวกับเรื่องการทำ เขาเรียกนะการทำฝากตัวเป็นศิษย์ของหลวงพ่อนะนี่ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับนะใครจะเชื่อแบบไหนก็ได้หรือไม่เชื่อก็ได้แต่ส่วนตัวผมเชื่อมากนะว่าเป็นหลวงพ่อมาแสดงอิทธิปาฏิหาริย์ให้เราได้เห็นว่า อะไรหลายๆอย่างนะครับนะก็ลองดูกันไปแล้วกันนะใครจะมองเป็นมุมไหนแบบไหนยังไงนะครับนะไม่มีคำว่าผิดนะเพราะว่ามันเป็นอยู่ที่มุมมองและจินตนาการของแต่ละบุคคลใครคิดเห็นยังไงแสดงคอมเมนต์ใต้ล่างมาได้เลยนะครับนะก็ขอบพระคุณพี่ๆน้องๆทุกท่านนะสำหรับการติดตามรับชมรับฟังทุกคลิปวิดีโอของเรานะเดี๋ยวก็พบกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ไปก่อนสวัสดีครับ